สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา
มึงมึงกับกับ มึงมึงกับกับกับ
เราจะมา รีวิวปลากัดนะครับมึงก็อยากคุณตีนอายุ
มึงมึงกับกับกับ
อันนี้คือคุณยุนะครับ พูดเมื่อกี้ เขาคือคนบ้าในตำนานนะครับ น้องเจ ไปดูครับปลากัดเรามีอยู่สามใหญ่เล็กใหญ่ เราจะดูเริ่มจากตัวในขันกระมังคังคุก่อนครับ
ไอ้มันของกู ไอ้พวกเจน่ะ ตอนนั้นไอ้ว่าอยู่กับเขาเลย
ไปกรอกน้ำมา
แฟกกูน่ะ
นี่ครับ นี่ครับคือปลา ที่เรามีอยู่ตอนนี้
เปี้ยมันเย็น เย็นกว่าพวกกิน ทำไม เขาก่อนไอ้พวกกับ
นี่ครับปลากัด อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ของน้องครับ ดูครับสวยไหม
หน้าพวกฟังแบบพี่พวกเปิดพัดลมให้แบบพวก ไอ้พวกกับแบบพี่กับมัน
นี่ครับ ปลากัด แค่บอกมามาดิ
อะ
ของนำมาดิ
อ๋อ
ไปดูตัวน้อยนะครับ น้ำ นี่ครับ ตัวน้อยสารแหนมันชื่อว่า
นี่ครับลงผมครับ
น้องเงินครับ เอาเงินเป็นแรงเงิน
มันชื่อว่าใจกล้าครับ
อย่า นี่นะครับ
ตัวผมชื่อว่าใจกล้า
อันนี้ชื่อว่าไอ้ใจกล้านะครับ อันนี้ชื่อว่า
ใจกล้ามี
ตัวน้อยครับ
จ้ะ
น้อยเท่าอะไรขี้หมาเนี่ย
ครับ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 
เฮ้ย
ครับ จะเอามาให้พี่
นี่ครับ
อย่างมึง
ทั้งหมด แล้วขวดเหล้านี่
ไอ้พวกนี้ คุยกับมึงก็กันปากกาเลยกองน้ำมา
นี่ครับ นี่ครับปลาตัวใหญ่ของผม
ที่ไปก่อนบอกก็กองสองเทียเลยนี่ครับไอ้น้อยครับ
ซี่ แฟกเออซี่กับยูไปกรอกน้ำมาไป
นี่ครับ
นี่ยะ นี่นะครับ
นี่ครับตัวหนูดูสิครับ
ปลากัดของพวกเรา ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้ากดไลค์แล้วถ้า ซับสไครบ์ ถึงหนึ่งหมื่น เราจะเอาปลามาเอาปลากัดมากัดกันครับ จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ